สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องลุงโกสิพานัวคือเก่านะครับ <laughs> มื้อนี้ลุงโกก็สิพามาเบิ่งนะครับถ่ายทอดการจักสานนะครับ กระด้งจากน้องๆทหารกองประจำการให้เบิ่งนะครับ ปกติก็สิบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกครับ แต่ว่ามันมีพิเศษอยู่หม้องนี้ครับ เกี่ยวกับงานฝีมือเกี่ยวกับเรื่องจักสานนะครับ ส่วนมากแถวบ้านเราทางภาคอีสานเขาก็สิมีแต่อายุประมาณหกสิบเจ็ดสิบพู้นแหล้วนะครับ ถึงแปดสิบนะครับ ที่เพิ่นสานเป็นนะครับ หรือว่าเพิ่นสนใจ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของทางคนภาคอีสานสมัยก่อนนะครับ บ่ว่าสิเป็นสานกะต่า สานกระด้ง สานหวด สานกระติบข้าวหมู่นี้นะครับ ซึ่งสิเป็นงานฝีมือ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิพากันหัดกันสานใช้ในครัวเรือนนะครับ แต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้วัยรุ่นเราก็บ่ค่อยสนใจในศิลปหัตถกรรมของพวกนี้แล้วนะครับ ส่วนมากก็สิไปสนใจเรื่องเทคโนโลยี เพราะว่าตามยุคตามสมัยนะครับ ซึ่งน้องๆที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่ก็เป็นอายุแค่เป็นทหารกองประจำการนะครับ อายุยี่สิบสองปี ซึ่งสามารถเฮ็ดของพวกนี้เป็นก็ถือว่าเป็นคนที่บ่ธรรมดานะครับ ให้ความสนใจและก็ให้ความสำคัญกับงานฝีมือของคนเก่าคนแก่รุ่นโบราณของเรานะครับ ถือว่าน้องเป็นคนที่สืบสานวัฒนธรรมของคนภาคอีสานมาได้พอสมควรนะครับ เว้าก็เว้าผมตอนนี้ก็อายุเกือบห้าสิบแต่ว่าผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ผมก็เลยหยิบตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่ยกย่องน้องๆเขาว่าเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้นะครับ ศึกษามาจากปู่อยู่บ้านนะครับ จั่งใดถ้าได้รับชมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกับน้องๆทหารกองประจำการกับช่องของผมแหน่เด้อครับ ลุงโกสิพานัว ตอนนี้กำลังสิปั้นช่องอยู่ครับ เพิ่งสิเริ่มนะครับก็ประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิแล้วแล้วนะครับ จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดช่องมาให้เบิ่งอีกต่อไปครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ